ลูกพี่มานั่งก่อนยังห้า
เออแม่นี่
บ่เอาก่อนเลย
พี่น้องครับบรรยากาศดี
เอาเทพมาเนี่ยบอกกวาดมันก็ถือ
หนาวหนาวอยู่กันกับหลายคนครับนี่ยายจื้น
จ้า
แล้วก็ซ่องดูยี่ครับผมเมฆกับพี่ซิดครับมื้อนี้มันหนาวมันหนาวเลยพากันมานั่งพิงไฟครับ
กลับเคยนั่งผีแดดนะครับมันหนาว
แม่นว่า <laughs> เรื่องเล่าหลายๆครับเรื่องเล่าขังขี้ไฟบ่อยากเลยมื้อนี้
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
แล้ววันนี้
เจ้าสิว่าหยังนิทานเรื่องหยังเจ้า
มีนิทานก็มี
เมาเรื่องนี้
<laughs> โอ้ยนี่
เว้าเรื่องนี้ก็เห็นดีน้ำอยู่
หีมีแขวบ่
แต่ว่าอย่าเว้าเรื่องเดาก็เศร้าโลดปวดแอวข่อยนะ
เออหีมันมีแขวบ่
มีตัว
แม่นอยู่บ่
ไม่
เป็นหยังมันคือการผวกกางเกงในมันยิ่งขาดมันเป็นหูเลยที่นี้มึงเคยเห็นบ่
กูบ่สังเกตว่านั่น
บ่กูว่าหีมันมีแขว
ไอ้เจื้อนครับไอ้เจื้อนมือไอ้ผมขอเขาอีกหนึ่งซีนหน่อยวะเปล่าไปใส่บ่
เพิ่นนัด5 โมงแลงครับอยู่หนองหาน
อืม
น้องหานอยู่อุดร
แม่นครับ
ไปธุระต่อไปงานต่อ
งานบวชอันตะเช้าได้อยู่ครับ
เอ้ยไม่
เศร้า
คันผมบอกแค่นี้3 โมงเช้าสิฮอดหนองหานจักโมงเนาะ
โอ้โหไก่เนาะ
ครับ
เจ้าต้องขี่เจ้าต้องไปคันเจ้า
เอาไว้ ที่หนามาเอาสุดพยาบาลเห็นเลยนะ
ได้ครับได้ได้ได้
อ่าหมอจื้นบ่
เตรียมให้
หมอจื้นเออ
บ่ขั้นสิทายหรือว่าหยังก็บอกว่า คือเตรียมชุดนั้นมาแน่เอาชุดนี้มาแน่
จะมีทุกชุดมันบ่นี่
โอ้ยมีเบิดมีเบิด
ไอ้การบักหุ่งอะนะ งูงูงูบ่แม่นการบักหุ่ง
เออ
เดี๋ยวนั่งนั่งให้ว่าแต่เหยียบอันนั้นบ่
เป็นคือเต้นตำนาน
เอากระเบื้องเล่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่อีหลีเด้อ่ะ
เบิ่งให้สุด
อันนี้เสียงอีสานน่ะ
ซับตู้เย็น
โอ้ซ้ำตัวอย่างจะพ่อตัดมุกจากของ
สิเว้าเรื่องสิเว้าเรื่อง
บ่เรียงลำดับ
สิเว้าเรื่องพระราชาให้ฟัง
ยันบ่ได้เล่น
เออ
พระราชานี่ พระราชาคนนี้นี่มีพระมเหสีนี่งามงามงามแห้ง
เอาไม่เรื่องเดียวกัน
เล่นแล้วครับ
บ่บ่ท่านได้เล่น
บ่เป็นเรื่องนี้
เรื่องเดียวกันบ่
เรื่องเดียวกัน
ฮะ
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน
เรื่องไหน
เรียนแล้วเรียนแล้วเรียนไม่
เอามาเบิ่งว่ามาเบิ่ง
เอาติ
เอาว่าเบิ่งเอาลองเบิ่งเอาสิพิจารณาให้
คนละเรื่องค่อยเฮาอันนั้นมันค่อยเฮา
มาคนยาว
อืม
พระราชานี่มีพระมเหสีนี่งามแห้งเดี๋ยว
เกี่ยวเขาจะเอาไปว่างั้น
หึงหวงบัดนี้
เอาอันเดียวกัน
อันเดียวกันล่ะล่ะ
เอาอันเดียวกันบ่
เรียนแล้วเรียนแล้ว
เอา
เล่นแล้วเล่นแล้ว
มีการเหล่าทับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงสิเอาเรื่องนี้มึงก็มาต่อด่ากู
คุณครับบ่แม่น
เอาเราละลิ้นขาดนะ
เออลิงขาดเอาเลยไปแล้วบ่เอาบื้อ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 
เบอร์เบอร์
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเนาะ
เชนจังอยู่ไหนล่ะเมื่อกี้เห็นเดินอยู่
พูด
พูดพูดพูด
เอาเงินเมาซ่าบัก
เมืองนี้ครับหลายผู้หลายคน
มีเรื่องเมาซ่าเด้
โอ้เป็นสิ่ง
ไอ้เชียงเพียวก็เพิ่งแล้วหุ่นดาบสาธิตจาสาธิต
น้อง
แฮนตีนเป็ดกุนๆนี่ย่างเป็ดอยู่หิมหิมขี้สานี่
แล้วทิศ
หิมเออหิมขี้ไฟบ่หิมขี้สาว่าซั่นเล่าไปเรื่อยๆเด้อ
เป็นยัง
เรื่องอะไรมาแล้วเรื่องมาแล้ว
มาแล้วบ่เรื่องไหนนี่
เรื่องเมาซ่าเมาซ่า
เมาซ่า
ลูกทำไมล่ะ
เออ
โอ้ยจะเป็น โพดเป็นโพดเนาะลูกชายผู้เดียวเนาะลูกทำไมลากินข้าวบ่ปาก แม่จนหาพระเขามาแล้ว กินแล้วอิ่มแล้ววันนี้เอ้าบักทิศมันคือบ่ลุกว่าซั่นไปเคาะประตูทิศลุกทำแม่มากินข้าวว่าซั่นลูกชายผู้เดียวเนาะบ่ทันมีเมียเนาะลูกชายเพิ่นเมาซ่าบัดนี้
อ่า
เมาซ่ายิ้มอยู่หั่นละบัดนี้
จ้า
เคาะตุ๊กตุ๊กตุ๊กเคาะก็บ่ลุกดึงประตูออกไปปั๊บ
พ่อหี
ลูกเพิ่นก็นั่งจังซี่ล่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะท่านน่ะนะ
ตื่นแล้วบัดนี้
อ๋อ
คนไปพ่อเด้
อ่า
แม่เปิดประตูเข้าไป แม่จ้อยไปนี่แม่เสียก็หน้าบา
<laughs>
เมาซ่าเด้เมาซ่า
บาทนี่
เออมีเรื่องอีก
เดี๋ยวหาเรื่องกัน
เรื่องเมาซ่าหลายๆเด้
มื้ออื่นมีทายอีกบ่นี่
พรุ่งนี้มีอันคาราโอเกะไงพี่ที่ยังไม่ได้เก็บครับ
ไผเป็นคนมาส่งยานี่
ผมบ่ฮู้บ่แน่ใจครับ
ไอ้สถิตก็มาส่ง
เฮ็ดอีหยังคือศาสตร์อ่ะ
ไอ้ว่าไอ้สถิตเราไปสุดสืบ
ชุดสูบบ่
พุ่นน่ะโอ้ยบรรยากาศ
ใช้ ไอ้ว่ามันนอนได้
ข้างขี้ไฟนี่สุดยอดอีหลี
มาไหนบอกหน้ามาครับ
ผมแกล้ง
เดี๋ยวบอกลูกพี่ครับ
กะสิบ่สบายคือเก่าบ่เต็มหรอกครับ
นั่งนั่งนำกัน
จ้า
เบิ่งเวลา
บ่เต็มครับบ่เต็มบ่เต็ม
เนาะ
ก็นั่งเล่นนะบ่ขี้ข้านก็นอนนำหมู่ผมกับผู้ผมนอนเนี่ย
ตีหนึ่งแล้วบ่นี่
ห่วยสิตีหนึงแล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้ฝากไอ้ฝากให้พ่อหน่อยเด้อกาแฟเด้อไอ้โจเพิ่นเอามาฝากไอ้เอาฝากให้พ่อตัวนึง
ลูกไผ่กับลูกไผ่มาเยี่ยมยา
เอา
เอามาอีกเรื่อง
แค่มันยังเก็บไว้
มาอีกเรื่องหนึงแล้วมันบ่ได้
ลูกไผ่นี่ลูกไผ่คนไทยเด้
ครับ
เออเพิ่น
เชิญพี่ข้าบ่
เออย่างมาฮอดเฮียนเนาะฮอดยามมื้อแลงปั๊บเพิ่นก็หาพระเขาเด้
ครับ
แม่น
เพิ่นก็นั่งรถไฟเด้สมัยก่อนนั่งรถไฟมาฮอดเฮียนปั๊บหาพระเขากินแล้วปั๊บ
อ๋อไอ้เราเปิดห้องให้แล้วครับเรียบร้อย
อยู่ไส
สบายดีไอ้บองเก้าบ่ครับไอ้โอ้นอนนี่โอ้
แม่นแม่นแม่น
โอ้เราเฮ็ดห้องไว้ให้นี่แล้ว
ห้องมันนอนอย่างนี้แล้วหมอนทั้งผ้าห่ม
ครับ ครับครับ
ครับไอ้
ครับ แล้วบัดนี้พอตั้งแต่กินเขาวแล้วบัดนี้นั่งอยู่นี่นั่งไปนั่งมาลูกไผ่เนาะคนไทยเด้
อ่า
ติ่งกิ้งเลยตัวตัวเด้เพิ่น
ครับ
แป๊ะผู้ปูกับยายเลยเบิ่งหน้ากันเด้บ่กล้าเว้าเด้ปกติ อยู่กรุงเทพก็ตรวจวันละครั้ง
อ่า
อืม เออบ่เป็นหยังหรอกอีหลาธรรมดาแหละท้องมันผูกเดินทางไกลกันพลิกมาข้างนี้แป๊ดอีก บางครั้งก็สอง ผู้พ่อผู้ปู่เลยว่าเออใหญ่มีแค่สามพูนห้องน้ำว่าจัน มือรุ่นมาบาดเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ยัง
ตดอีก
บ่ตดอันนี้
ขี่เลย
นั่งอยู่เฮียนสั้นพับผ้าพับแพรหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮียนล่ะ
ครับ
ผู้แม่ผัดคนสมัยเก่าเนาะคนอยู่ซื่อบ่ดินไปสอนฮวก ไปสอนฮวกก็เช้ากลับขึ้นมาตกยามมื้อแลงมาก็เลยให้ลูกไผ่อีหละว่าซั่นเอาฮวกไปคั่วเด้อ เฮ็ดจังไดเออทำยังไงล่ะย่าว่าซั่นว่าเออ
ไอ้ปุ๊นี่แล้ว
เราต้องใส่ขี้นะ
ผมว่าอิสา
เราต้องใส่ขี้นะ
เออ
ก่อนจมูกต้องใส่ขี้นะ
อ่า
ว้ายว่าซั่นลูกสาวว่าเอออันลูกไผ่ว่า
ลูกไผ่คนไทยเนาะเออ
เออถ้าใส่ขี้หนูไม่กินนะคะ เออ ถ้ามึงไม่ใส่ขี้กูก็ไม่กิน
ใส่
ใส่ขี้หวกนะ
ใส่ขี้
เออใส่
เออ ใส่ขี้ภาษาอีสาน
ถ้ามึงไม่ใส่ขี้กูก็ไม่กินมันนะ
ต้องใส่ขี่น้
เออ
เออ
ำป้าไอ้สาธิตกินยังบนเหลวอยู่ไหม
หิวเลยยังมาเนี่ยยามอเนี่ยมึงทุกคนอะเออ
เมื่อคืนน่าไปกินก๋วยจั๊บมั่วเขากินบัตรสามถ้วยแล้ว
เออ
ไอ้สาธิตมันบดบัตรถ้วยอยู่
ตีนไก่ตีนเดียวยังเหนียวว่าท่านเบิดอยู่
พี่มีเรื่องเล่าวะ
มีเรื่องเล่าวะอ้าวมีเรื่องเล่าบ่เนี่ย
เล่าให้ฟังเลยนะอุบลมื้อน่ะ
มีเรื่องเราอยู่
เออว่า
อยากไปฉี่ครับ
โอ้ยมื้อนั้นสอดแจ้งเลย
แต่มันเมาซ่าเด้เมาซ่าไปสีเคยได้ฟังบ่
อุ่นดังดีเลย
เออ
เมาซ่าไปสีเด้
อู้หนัก
งามงาม
คือบอกยากเลย
จ่ายเรียบร้อย
โอ้ยยอด
รูปหน้าไปหาของ
เออ
น้ำหนักแดก
เขาลูกนี้ไปแจ้งหนาเจ๊เดาที่นอนเจ๊เงินเหรียญบาทอยู่70 บาทเนี่ยตกลงไปเลยเต็มหม้อล่อไหม
อ่า
ที่ว่ามันเลือกปานใดนะ
ไปไหนไปไหนอ่ะยาเบาหวานนี่บ่
เออ
เป็นโรคเก่า
สปีดไฟเสือแข็งสองมานี่
ห่วยบ่เพิ่นขีดได้ช่างแล้วบ่
ไปเสียเราไปแล้วบ่
ล่านี่แหละ
ลังลงวะ
สิไปใส่สิรักนี้ซะบ่ นี่แหละ นั่งบอกนั่งเล่นโซ่กันเล่นข้างขี้ไฟพี่น้องครับผม
เป็นหยัง
เออ
เอา ก็ได้ล่ะ เบิดแต่ได้เบียร์
นี่แหละ ขออนุญาตนะพี่น้องครับ ขออนุญาตเดี๋ยวนั่งปรึกษาประชุมงานประชุมการกัน
เดินทางไกลทางไกลตลอดปลอดภัยสุผู้ทุกคนเด้อ
เนี่ย สาธุ คำอวยพร
เด้อบัดนี้ ยะถาวาริ
ยะถา อันนั้นมันหยาดน้ำ
ยะถาวาริวหน สัพพีหลายคน แต่กูยะถาอยู่คนเดียว
นี่แหละ
สังเกตเบิ่งบ่
ขึ้นแต่พี่ว่าเลย
สังเกตเบิ่งบ่
อภิวาทนรัต
ฟัง
เป็นหยัง
สังเกตเบิ่งบ่
วัยรุ่นโอมีบ่เนี่ย โอ้
เขาเจ้าว่าอันผู้หญิงเสียงใหญ่อิหยังก็ใหญ่แม่นบ่
ร่อนโต
ร่อนโตบ่
สยามดิบ่ฮู้
นายคือวัยรุ่นโอมีใช่ไหม
เป็นหยัง
โอ้โห
ไม่ วันนั้นผมเห็นคุณจุ้มหัวกันอยู่อะวันนั้นน่ะ
ผมอยู่กับคุณ
ไม่ คุณไม่ได้อยู่กับผม
ผมมีคลิป
จะได้โว้
เออ แต่ว่า
ดูไหม
มันคนละตอนไง มันคนละตอนไง
ไม่มี ไอ้นี่มันยังลากคอผมมานั่งอยู่เลย
ผมมีวันนี้
วันนี้ไม่มี วันนี้ผมเพิ่งมา
ดูรูปแล้วล่ะ
สร้างอะ
เสียงหน่อย
พี่นี้มัน เบิ่งหมูแต่ละบาด
อ่ะ
นี่ตกบ่มือนะ อย่าไปเสีย
เออ หมาก็คือกัน
อย่าไปเสีย
หมาก็เสียงเนี่ย หีหน่อยๆสำเนียง
นั่นล่ะ
เออ
ไก่แฮงคัก
เอ๊ะ ไก่แก่น่ะ
ไก่บ่มีหีครับ
ฮะ
ไก่บ่มีหี
อ้าว
เอ้า อ้าว ก็โง่ มันก็โง่ มันก็โง่ มันก็โง่
มานี่เลยสีไก่เลย
ถามแน่ สีไก่ฮ้อนหรือเย็น
เป็นหยัง
บ่ถาม
สีไก่ฮ้อน
ฮ้อนหรือเย็น
สีไก่มันฮ้อนหรือเย็น
บ่เคยสี
บ่ ผู้ใดฮู้จักบ่
บักเก่งบ่เคยสี
โอ้
บ่เคย บักพุ่นเดียว บักซอกพุ่นเดียว มันบอกทำไมมันว่าไก่บ่มีหีมันว่า
ไก่บ่มีหีอีหลี
เคยสีแต่
อ้าว มันก็ฮู้ว่าบ่มี
มันออกลูกทั้งดากไข่อะ เอาอีหลี
เอา มันก็ฮู้ว่ามันบ่มี
มันไม่มีหีไก่น่ะ
เอา มึงไปเห็นจังได๋ก็ฮู้เอา
มึงเคยเห็นไหม มีแต่ตูดไก่ เห็นไหม
เอา
มึงเคยกินหีไก่ไหม เอ้า
เคยเห็นคุยไก่บ่
เออ คุยไก่บ่เคย
นั่น
เคยแต่คุยคน เสียงเบี้ยๆอยู่เมียง
เอ้ย
มึงเคยเห็นกล้วยเป็นกาบ่แบบนี้
ยังก็
กล้วยเป็นกา
กล้วยเป็นกา เป็นเกลียว เป็นเกลียว
เออ กล้วยเป็นกา
กล้วยเป็ด
เออ
สวรรค์ กล้วยเจ้านี่คือจังคืออันไม่งอดเนาะ ขี้เดือนงอดนะ
กูจะเป็นคือกล้วยเป็ดเนี่ย
กูยังเป็นกล้วยเป็ด
ว่าอะไรเนี่ย กูถ่ายดูแล้วมันคือหลายนาทีเลย 11 นาทีได้เนี่ย
สู้ๆฟัง
เอาละครับผม
อัน พ่อค้าเนาะพ่อค้าขายเนื้อเนาะ
อ่า
เอาเนื้อมาขายแต่เช้าจนสิค่ำ
อืม
บ่ได้ขายจักโลบ่ได้ขายจักขีด ฮ่ากลยุทธ์การค้าขายเฮ็ดจังได๋น้อว่าซั่น ต้องเว้าให้มันถูกว่าซั่น เอากินเนื้อกินเนื้อบำรุงเนื้อนะจ๊ะกินเนื้อบำรุงเนื้อกินเครื่องในบำรุงเครื่องในกินตับบำรุงตับ
อ่า
ไม่เย็นนั่นย่างไปมีหีมันบ่ปะนะ
กินไม่ยังกินบำรุงหี
มันจะกินบำรุงหี
ไอ้เจี๊ยพอยีถามเจ้า
อ่า
พอยีถามเจ้าในฐานะที่เจ้าเป็นปรมาจารย์ตลกอีสานเลยแหละ
โอ้ยผู้ใดก็ต้องยอมรับ
สมมุติเด้อ
สมมุติว่า
พอเจ้ามีลูกอยู่สี่คน
ลูกอยู่สี่คน
คนที่หนึ่งซื้อ10คนที่สองซื้อ20คนที่สามซื้อ30คนที่สี่ซื้อหยัง
ว่ามันสิซื้อ40
เอาดีๆเจ้าอย่ามาอำข่อย
เออเออ
พอเจ้ามีลูกสี่คน คนที่หนึ่งซื้อ10คนที่สองซื้อ20คนที่สามซื้อ30คนที่สี่ซื้อหยัง
โอ้ยมันต้อง40
เอาดีๆ
เอาดีๆเอาดีๆ
พอเจ้า พอเจ้านี่มีลูกอยู่สี่คน คนที่หนึ่งซื้อ10คนที่สองซื้อ20คนที่สามซื้อ30คนที่สี่ซื้อหยัง
ซื้อบักทิศนี่แหละ
เออ
ว่าการเล่นเราต้องดึง
ไม่ได้ลืมหรอกลืม
ครับ
บ่ลืมบ่ลืมคือมันก็รู้อยู่ความตอบแต่
เออ
เราต้องเล่นมาก่อน
เออ
ให้มันมีความฮา
นี่เนี่ยเขาจะเกิดว่าตลกเนาะเออ
แกเขาต้องไป
เออถ้าเขาไปตอบถือคนมันสิไปหาเนาะ
ใช่อย่าง
เออแม่น
เอาอย่างนี้นะ
1 2 3 4 5 6 8 9 10 7อยู่ใส่
อ่า
ฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็
1 2 3 4 5 6 8 9 10 7อยู่ใส่
40ลูก
ป๊าดแล้วใส่
เจ็ดอยู่ใส่
เซเว่นนะ
โอ้เอาเจ็ดอยู่ใส่
เซเว่นไม่ไปไม่เจอหรอก
เออ
เจอเซนทัน
เช่นกัน
เอาเหรอ
อาจารย์ครับเอาอันนี้จักบาทนั่นนะครับมันผู้ชายอะไร
เห็นยายจื้นมีชื่อเสียงขนาดนี้นะ
อะไรรอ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 ขี้แตกขี้แตนอันนั้นสำแขนหรือเปล่า
ง่ายอ่า
อันนั้นสำแขนหรือเปล่า
ของข่อยนี่ซ้ำแขนไหม
ไม่ใบเบิ่งแน่
เส้นม้อยอ่ะ
ตีออกใช่ไหม
เอ้เจิน
ครับ
อันเจ้าสงสัยบ่หนามคือจอดว่อนนะวะ
ให้บักซ่องนี่บ่
แม่น
โอ้บักควยเอ้ยบ่เบิ่งหาเจ้าของ
คือหยังคือหยัง
กูมันหมอด หมอดเจ้าไอ้ไพ่อะ
เออ
เริ่มหอดทาง
เพิ่นว่าผิงไฟนี่ฮ้อนหน้าแข้ง
แม่
ผิงแดด
โอ้หอนอีน่ะมันบางหันมันบ่ลุกมันลุกแล้วมันเริ่มบืบๆแล้วนี่
ฮะผิงหีตรง
ผู้ใดปิงเอียงไปนั่น
แต่ว่ามัน
คือใหม่คักใหม่แน่แท้
ครับ
ศึกษา
ได้ล่ะ
ศึกษาเรื่องหยัง
อันนี้
น่ะมันมีแค่หำ
เออ
อีหยัง
คน
จะเป็นขี้ได้
คนเสีย
เอาน้ำจานตุนก็ได้ จานตุน
แต่ว่าหีนี่
หีบ่มีข่อย
บ่
หีนู่นหีตุน
หีนู่นหีตุน หีน้อย
บ่ต้องห่วง
โอ้ย
หีนู่นหีตุนหี
เรื่องแล้วก็เรื่องอีก เรื่องแล้วก็เรื่องอีก บ่ต้องห่วงอยู่นี่ เบิดหีทุกประเภทเลยอยู่นี่
ศูนย์รวมหี
ศูนย์รวมหี
ไอ้เว้าเรื่องหีมันก็มี
อย่าไปเรียกว่าหีไม่
เอาล่ะ เอาล่ะครับพี่น้องครับ
อย่าไปเรียกว่าหีไม่สุภาพ
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะฮะ บรรยากาศรอบกองไฟ หลังจากเสร็จจากภารกิจงานการถ่ายนะครับ ถ่ายเมื่อกี้เพิ่งถ่ายซิทคอมไปนะครับ ถ่ายห้องสืบสวน
แต่ไม่เรียกแต่
เนี่ย นี่คือห้องสืบสวนของพวกเรานะครับผมนะครับ เนี่ย แล้วก็กับทีมงานก็พากันมานั่งผิงไฟ เพราะมื้อนี้อากาศหนาวหนาวครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สุขทุกคนครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ
คุณรู้ไหม